ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูทัตคนบ้านป่าวันนี้นะคะ มีโอกาสดีนะคะ ได้ปลาบึกมานะคะ นี่ปลาบึกซื้อมาจาก ที่ขายพันธุ์ปลานะคะ ก็ ซื้อมา 5 ตัวค่ะ ตัวละ 40 บาท 200 แล้วก็จะคิดว่าจะมาปล่อยที่สระนี้ค่ะ นะคะ ก็คงจะปล่อยแค่นี้แหละเพราะว่าพื้นที่นะคะปลาบึกเป็นปลา ตัวใหญ่นะคะ ถ้าเขาโตแล้วตัวใหญ่มากนะคะ พื้นที่แค่นี้ก็คง 5 ตัวก็พอนะคะ เป็นปลากินพืชนะคะ เดี๋ยวครูทัตจะปล่อยได้มาปล่อยปลาบึกด้วยกันค่ะ
จำเงิน
ให้เขาปรับอุณหภูมินิดนึง นี่ปลาบึก5 ตัวจะปล่อยแล้วนะคะ ไปดูว่าจะโตไหม ค่ะ โอ้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ วิ่งจุดเลยนะคะ แล้วตอนนี้ คุณหมอสวงนะคะ กำลังเตรียมกระชังนะคะ เตรียมกระชังเราจะ ไปซื้อปลากดนะคะปลากดเหลืองมานะคะ จำนวน 300 ตัวค่ะ จะมาปล่อย ก่อนที่จะปล่อยก็ว่าจะเอาไว้ในกระชังก่อนนะคะ เพื่อ อนุบาลเขาให้เขาโตสักนิดนึงนะคะ ค่อยปล่อยแบบธรรมชาตินะคะ ก็ เราก็ตอนนี้ก็เตรียมนะคะ ที่จะปล่อยละ นี่ก่อน ค่ะ ก็ คลิปนี้ค่ะก็ได้ปล่อยปลาบึกด้วยกันนะคะ คอยดูว่าเขาจะเจริญเติบโตขนาดไหนนะคะ ในพื้นที่สระตรงนี้นะคะ แล้วก็กำลังจะปล่อย อนุบาล ปลากดคังนะคะ ก็ เพื่อที่อยากจะให้เป็นธรรมชาตินะคะ แต่ ตอนนี้เขาตัวเล็กตัวละซื้อมาตัวละ1 บาทแค่นั้นเองนะคะ ก็ถือว่าถูกนะ ก็ คอยดูว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีขนาดไหนค่ะสำหรับพี่นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย